เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม Zipmex นะครับผมเปิดโอกาสให้คุณได้เป็น ZipCreator นะครับผมสร้างสรรค์ video ภายใน สอง นาทีนะครับผมแน่นอน video ที่ สอง นาทีที่ว่าเนี่ยคือหัวข้อแค่ว่าบอกเล่าเหตุผลที่เลือกใช้ Zipmex นะครับผมเออลุ้นลุ้นรับ AirPods นะครับผมสามพร้อมได้รับโอกาสในการร่วมงานกับ Zipmex และรับสิทธิพิเศษประโยชน์มากมายนะครับผมรางวัลสำหรับผู้ที่ได้รับเลือกนะครับผม Zipmex ก็คือที่ถูกเลือกทีมงาน Zipmex จะได้รับ Apple AirPods นะครับผมสามนะครับผมท่านละ หนึ่ง รางวัลมูลค่า หมื่นสามพัน นะครับผม ZipCreator หากคุณมีใจรักคริปโตสนใจการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับกล้าแสดงออกและอยากเป็นส่วนหนึ่งของ Zipmex นะครับผมพร้อมส่ง video ส่งประสบการณ์ และไปยังกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่สนใจนะครับผม ZipCreator ต้องมีอะไรบ้างมีความสนใจในคริปโตความรู้พื้นฐานด้านบล็อกเชนนะครับผมมีบุคลิกภาพ และมีทักษะการสื่อสารที่ดีนะครับผมพร้อมที่เป็นคนกลางในการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์สู่คนรุ่นใหม่ คุณจะได้รับอะไรจาก ZipCreator นะครับผมจะได้รับข้อมูลข่าวสาร product ใหม่ๆก่อนใครนะครับผมมีโอกาสร่วมสร้างสรรค์ video ในสื่อ Zipmex นะครับผมมีโอกาสร่วมกิจกรรมและอบรมจัดโดยทีมงาน Zipmex นะครับผมเวลาสมัครนั้นมีตั้งแต่วันที่ นี่เพิ่งเห็นอีเมลเหรอเนี่ยอีเมลแม่งช้าขนาดนี้เลยเหรอ อ่ายี่สิบห้ามีนานะครับผมถึงแปดเมษายนนะครับผมประกาศผลสิบสองเมษายนนี้นะครับผม how to ที่เกิดขึ้นนะครับ how to apply นะครับผมคือ ลงทะเบียนฟอร์มด้านล่างนะครับผมที่ผมเดี๋ยวผมส่งไปให้ดูนะครับออกแบบ video เหตุผลที่เลือกใช้ Zipmex อย่างสร้างสรรค์ในเวลาไม่เกินสองนาทีนะครับผมอัปโหลด video ลงโซเชียลมีเดีย Facebook TikTok YouTube อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะครับผมใส่ Zipmex Thailand ZipCreator นะครับผมคัดลอกลิงก์แล้วแนบลงไปในฟอร์มลงทะเบียนนะครับผม แน่นอนเกณฑ์การตัดสินใจลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำ video แนะนำเหตุผลเรียบร้อยแล้วเนี่ยบุคลิกภาพดีมีการนำเสนออย่างมั่นใจนะครับมีการนำเสนออย่างสร้างสรรค์และน่าสนใจนะครับมีการสื่อสารอย่างชัดเจนและเข้าใจง่ายนะครับผม ไม่ให้คำแนะนำทางการเงินนะครับอันนี้สำคัญนะครับผมแล้วก็ในกรณีที่สื่อถึงผลตอบแทนให้ใช้คำว่าโบนัสห้ามใช้ดอกเบี้ยนะครับผมอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเอ้ยน่าสนใจนะเพราะว่า อ่าน่าจะเป็นทางกฎหมายนะครับผมที่เป็นข้อปลีกย่อยที่ออกมาไม่พาดพิงถึงสถาบันบุคคลบุคคลบุคเอาบริษัทอื่นและการเมืองนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าประเทศเราพาดพิงไม่ได้นะครับปัญหาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเยอะนะครับผมการสื่อสารต้องมีความข้อมูลความจริงไม่ให้ผู้อื่นเกิดความเข้าใจผิดนะครับใน video จำเป็นต้องใส่อ่า disclaimer นะครับผมในข้อความที่ไม่ยาวเกินสิบวินาทีและสีนั้นจะต้องตัดกับพื้นหลังนะครับผม การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลมีความเสี่ยงสูงอาจจะอันนี้ต้องใส่ อันนี้ต้องใส่นะครับผมไม่ใส่ไม่ได้นะครับใส่ชื่อนะครับผมอ่าอีเมลนะครับเบอร์คัดลอกลิงก์ที่โพสต์นะครับผมแล้วก็อ่ายืนยันทั้งหมดนะครับผมขั้นตอนทั้งหมดก็จะถูกส่งภายในสามสิบวันนะครับผมหลังจากที่อ่าได้รับเลือกนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจนะจริงๆแล้วมันไม่ได้เขาไม่ได้บังคับนะครับผมให้ใครก็ตามที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับผมแต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วมันมีโอกาสในทุกๆสิ่งนะครับผมลองดูนะครับผมไม่ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะสองนาทีเอง เชื่อว่าทำได้นะครับผม